คนเรานี่ก้นเราปลื้มไปก้นเราปลื้มนึ่งไปกลางไปกลางน้องอย่าไปพูด สั่งมาแล้วกินในมดนาน สั่งแล้วกินในมดไม่สันดานมึงเจ๋งเด็กคนนี้มันนั่นเบะทำแกล้งเจิ้นดุดตีนเองว่าเจ้าเจ้าได้นะแม่เผื่อนปลัก ผมไม่ได้เจตนาลุงไม่ได้เจตนาลุงเลยจนเลย ก็มันไม่เห็นนะไม่เห็นนะเพื่อจนโต๊ะ โอ้ โหเป็น พอได้ติดแต่ร่างเท่านั้น ดอนนี้ตายในตัวนี้ติดแต่ร่าง อันนั้นยังไม่รู้ขี้เหลืองเลยอยู่ในท่อว่าท่อนี่ติดอยู่เลย แทงไม่ใช่หลุด ก็ ก็โตแล้วกลับนะคุณเรื่องอะไรมึงไงบ้าง ผมไงบ้างนี่เรื่องอะไรมึงอ่ะ เอาอย่างนี้นายอะไรนะผมชื่อพันสิงห์ครับน้องพี่คมสัน อ๋อเมื่อกี้เองไม่ได้เจตนา ผมไม่ได้เจตนา อะไรเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าไม่ได้เจตนาล่ะ ก็ผมด้วยคำพูดครับคำพูดเมื่อไหร่มันก็หมดได้คุณไปชนสาวไหนนางใดคุณก็บอกไม่เจตนาขอโทษขอโทษตรงนี้เอาไงดีนะพี่ทองกราบ กราบเตาเลย กราบเตาบนได้ความบริสุทธิ์ เออ ไอ้ใส่แบบกันก็นี่ ไก่ใช่ไอ้ ไอ้หลังไอ้ก็ที่แม่ไอ้กูแต่ตายโอ้ไอ้ที่จัดแม่จัดใหญ่ ใหญ่ อืม เอ้ยแต่หน่วยเอ้ยแต่คุยเอ้ย ปัดพลื้เดี๋ยวเอ้ยไม่ได้เอ้ยเอ้ยตะกับเอ้ยตะ แปลกันเป็นที่มันเคยชนกันวะ ที่หลังจำได้ว่าทองเอ้ยสีหัวชนมันแพ้สีเค สีเคมันแพ้สีนกหังไอ้บ้าวกูแลกามหรุนแล้วนั่นเนี่ยไปยกมาได้ จะกราบไม่กราบพูดคำเดียวตรงนี้ถ้าไม่กราบเดี๋ยวพี่ทองไปบอกพ่อ บอกพี่บากองบอกว่าไอ้พันสิงห์มันลวนลามฉัน ครับครับ ไหว้พระนามของเราอย่างไหว้เดี๋ยวลึกยืนไม่ถึงไหว้ ครับเออโลหนึ่งแต่ตายเจ็ดประกวาดที่ตรง งานแรกมันนานเลย ถ้ามันตรงอะไรเพื่อน จ่ายเจ็ดกว่าที่ตรงมันปนานมัน มันเกินไปเนี่ยมึงไอ้มึงเอาเต่าได้ลุงไม่ดูเด็กแต่เบื่อเบา เต่าได้ลุงมันจ่ายตายออกว่าอย่าแวนอ๋อไอ้นู่นตะกัน ถ้ากูเล่ปั่นกระเทศนักว่าวเดี๋ยวเหลา กราบจังสี่กราบ กราบนะครับลุงนุ้ยกราบพระเจ้าคุณป้านอย่าไปยุ่งเลยเราการตุ้นพอเด็กโทษใจครับครับครับ ผมนายบรรสิงห์ครับผมไม่อยากจะมีเรื่องมีราวผมกำลังรีบด่วนจะไปรับแม่เข้าสู่นครหลวง มีปัญหากับเรื่องแหวนเรื่องอะไรผมก็ไม่รู้แต่ในเมื่อผมไม่ได้เจตนาจะชนคุณหนึ่งหรือไทย แต่คุณหาว่าผมเจตนาความเป็นลูกผู้ชายแม่บอกว่าผู้หญิงก็คือแม่ ผมจะขอกราบเพื่อขอโทษติดเท้าของคุณแต่นี่คือการหมิ่นเกียรติของลูกผู้ชาย ผมนายบรรสิงห์ ขอกราบลงที่ไม่ต้องกราบ ไม่ต้อง ไม่ต้องกราบก็ติด ติดแต่ได้ติด ติดมากก็ปริ้นไป ลุงเท่งไม่ต้องกราบไม่ต้องกราบ คนเรานี่ตาว่าสร้างคุณงามความดีอยู่ในคุณธรรมแล้ว เชื่อต้องเชื่อต้องเชื่อลุง นี่แต่เดียวกราบเจ้ากราบแล้วไม่พอมันในหลอดก้าเลียรังค่อยมันหลาหรือไม่ตายโห เกินไปแล้ว ตอนลุงผมไม่กราบครับ ไม่กราบใหญ่ไปอยู่ตรงนี้ ไม่กราบเองก็ไม่ต้องไปเอ้าผมรีบจะกลับบ้านก็กราบฉันก่อนดิแต่ไม่ไหวไอ้เจ๋งไอ้แม่ไอ้ ถึงเราเดินย่ำไม่ดีมาแล้วเด็กเจ้า วันนี้วันเจ้ามาว่าเจ้าจุนนึงอย่าปึงจอนนะร้านร้อนนะไปร่างใจวิปลดสัตว์เตียยามหยัดแม่น่ะเลย ผมไปตามานเหมือนไปไม่ได้กากบาทตัวปรีว่าป่านี้อูอยู่ไทยก็ไม่ไป ว่าตัดยางจ้องจูนปูนป้นวะไปไม่ได้โต๊ะรถยนต์โต๊ะมอเตอร์ไซค์ ตะก้ายยางแต่ใจยามน้อยได้โย อันนั้นมันโลเหยียบซ้ำยืนพื้นอยู่แล้ว ไม่ตกลามันไป ต้นตาตาระนะเดินไปนะ ใหญ่เดินใหญ่ไปใหญ่ไป ให้รู้ใจโอ้กันแรกเริ่มแรกอันเลย โรแล้วกูเกิดกดวัดเจ้าวันเตียง ว่าแหลนเปียงเปียงเปียงแหลบน้ำตีนู่นต่อกูหลอกก็จากแม่ บอกว่าแหลบน้ำตีป้าบึ้มนู่นแต่จากก้อยเลยลงเล่แหมมเคเลยกับวันนั้น จะกราบไม่กราบนายบรรสิงห์ก็ผมจะกราบแต่ลุงไม่กราบขอโทษไปไม่ได้ มันหาเรื่องกันชัดๆแต่มึงชนให้ตุ้งมันไดีติดแหละที่ได้เติบ ให้เจ๋งกับปะปะ อย่าทำแดกแต่กับร่างกันกว่าป้าเดี๋ยวติดกันตายโอ้งจริงเลย กูไม่พูดกับร่างกันนู่นคอยนั้นไม่ไม่ใจเรื่องไงเลยมาโลก้อยไม่หลักหัวมาแล้วกูหลักต่อติดกัน มาจับได้แต่กูอย่างนู้นพอดูหลักวันลำมากินเรื่อง ก็เจิบก็เจิบเราพอดึงกูหลักต่อจูงออกเดินนี่นายมา กูว่ากูเอาไปให้รับก็ไม่เชื่อ ผมขอโทษนะครับหนึ่งคือไทยไปไม่ได้ มึงมึงเดินอะไรแบบนี้มึงจนไหนโอ้ไปสักทีเดียว ผมจะกลับบ้านไปไม่ได้เข้าใจไหมเข้าใจไหมไปไม่ได้ กอดไว้อืม ใหญ่ไป โอ้ยลุงลุงครับมันหยิกครับจูบกระบังเลยมูกัน ไอ้บ้า อย่าว่ายิงจูบยิงกอด อืมอืมเรียกเลยนะครับนี่ โอ้ยลุงลุงเท่งครับลุงเท่งครับมันควรครับจูบกันไป ไอ้บ้าปล่อยสิ ก็คุณกอดผมแล้วใครปล่อยใครกันแน่อย่าว่าง โอ้ยลุงเท่งมันกัดถอดเสื้อเนี่ยอย่า อย่าอย่าถอดเสื้ออย่า อย่าว่าง ยิงตอดยิงกอดเอาเบลอไว้เอาลูกเอา เอาลูกเอา เงานี่หมดทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นสามีของนางน้อง ต่อหน้าสาวงาม เงานี่หมดทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นสามีของนางน้อง ต่อหน้าสาวงาม แล้วนี่ลุงบอกนี่กอดหน้าตองในดงยากา จนล้านเกิดตาม เนื้อข้าวก้าวแก้มนุ่นนุ่น มันยับยังมีตันหลังจากนั้น เป็นสามี นี่จะคิดอย่างไร ลุงเท่ง เธอ มันเป็นสามีเธอซะแล้ว โอ้ หัวลุงไม่ได้สั่ง ปักสั่งก็ยืนปืนก้าวก้อยกับมากินกันเอง ไม่รู้คลิปจะคนกางเกงครับ ทำไง โนระเอยอะไรโนระเอยอะไรนี่อ้าวผมจะไปหาแม่ หน้าแม่ปลื้อเร็วนี่หนีไปไหนไป นี่มารู้ไหมเอ้า ไม่มีเรื่องไรนี่เรา หยิกก็ไม่หยิกจูงก็ไม่จูงแลก็เตื้อว่าลักกำกิดเท้ากันแล้ว บอกตรงกันนะว่าแกว่าผมไม่ได้เก๊กได้ไร ครับอะไรจำตัวนะ พี่ทองช่วยด้วย พี่ทอง พี่ทองค่ะ มันสิง พี่แก้วจะไม่ไปแล้วเมืองหลวงจะไปบอกพ่อ บอกเลย มันสิงอ่ะ ทำไม่ดีไม่ได้ พี่แก้วเป็นพยานด้วยนะ จะเป็นพยานผู้บอกมึงกอดมันเอง อืม มาไม่ครบก็แย่งมือก็ปลาก็มันหับไปเลย พี่ต้องเมียนช่วยช่วยพื้นมันเอาควันปลอมมารู้จุดปนไหนอยู่ นี่แหละคนเราปั่นจริงมันดีอยู่เด็กดี ไม่ให้ไปกอดแต่นั้นได้เรื่อง จะไปบอกพ่อจับมันใส่คุกได้ตีคุกได้คุกเลย แล้วใหญ่ อะไรอะอะไรนูเตือนไหนไม่เอาเลยเอาเออ ปานดังตองเลย ไปบอกแม่จันวิจารณ์มันไปกอดแต่งงานจ้ะ ไปนะ จำเพื่อแล้วไปปั่นจริงเออจันก็โตด เมื่อเราไปกอดไม่เองนี่ไปบอกจันเจ้าว่าเจ้าแกต้องตามเหตุการณ์เกิดขึ้นมันปลื้อทางบอกว่ามึงกอดมันกอดมันเนี่ยมึงกอบนิ้วมันกอบนิ้วกับมันตอดเสื้อแล้วมันเจ็บบอกมันเจ็บบอกตอดเสื้อแต่มึงกอดเลยกอดเลยกันมันกอดกันบอกกอดกัน กูรู้ได้ยังไงเดี๋ยวกูแล่อยู่รอดไอ้บ้าเออบ้าปลือไม่เบื่อเปื่อนจ้าได้นอนเนี่ย มามาจีมาเป็นแฟนพี่มาจีแม่มาเร็วเร็วไวไว ควันปลอมอยู่ในท้องจ่าไม่รู้มันนาควันปลอมมันหลุดหลุดออกจังใดเห็นใจบักต้องนักหนาและจีและจีและจีไอ้ต้องคันนี้มึงต้องลำบากยากลำบนเกิดเป็นคนดับเด่นแล้วมันจริงจีว่าจะทำยังไงนะน้องไม่ได้คิด ตายตายจะกริดไม่ตัน เหมือนก็ไม่ได้ข่าวเลยไปอยู่ หน้าต่ำ หน้าดองไม่ได้ไม่ได้ตามว่าจริงอ่ะเลยตายห้องแหม่ม ไม่ต้องตามจริงอย่างไรฮะอย่าดองแหม่แล้วก็แล้วแต่ แต่ตามนี่กับไว้นะอย่าตามก็ได้ไปกันแล้วบันเออว่ากัน ปปังจริงกาปีไปกันนะ ปนาบาวามาอย่าลืมนัง งอหรือปีสิงกาไปนะอย่าลืมลัง เรานี่กับเมืองสั่งอย่างไอ้จูน เอ้ยหรือตูนลู ลา ตึงเดินจนน้องเสีย เพราะใจมีรางวังตัวจะยอมรับไปเป็นผัว นี่มีต้องกลัวไป ปังจริงวิ่งหนีรัวผิดกฎหมาย จะรับแม่ไปวางปลายได้จะไหน โอกาสนั้นผู้มาจากก็รอยมาแต่เวียงชัย จะนี่ไปที่ใดที่บอกมาฮะ นี่ นายพันสิงห์ เธอไปทำอะไรกันล่ะเมื่อกี้ เราสังเกตดูมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นเธอปฏิเสธไม่ได้แล้วแหวนนี้เธอได้มาจากไหนผมได้มาจากแม่จริงๆรีบนำเราไปเจอแม่เธอเดี๋ยวนี้เราอยากจะรู้ว่าแม่เธอเป็นใคร นี่แสดงว่าเธอไปขโมยแหวนก็มาใช่ไหมเมื่อกี้เธอไปทำอะไรก็ล่ะผมไม่ได้ขโมยนำเราไปเดี๋ยวนี้ ตำมาลงดำรงใจระยิงนัก คิดนักเรื่องนี้มีปัญหา ถูกบังคับรับความในบัญชาแล้วขึ้นปีปบมารดา ตอนนั้นคือจันวิสานา ตอนจันวิสานา หนึ่งฤทัยนำเรื่องราวทั้งหมด มาเล่าให้แม่จันวิสาได้รับทราบ แม่จันวิสารับปากว่าจะไปสู่ขอตามประเพณี เชื่อแน่ว่าลูกของแม่ต้องกลับมาหาแม่ ฮะ แม่ แม่หนึ่งฤทัยมาอยู่บ้านเราทำไมอะแม่ พันสิงห์แต่อย่าเอานิสัยนี้มาใช้ลูก ลูกหนึ่งฤทัยเล่าให้แม่ฟังหมดแล้ว ขอโทษนะครับพี่พันสิงห์ งอนี่ตารักแม่หนูเชื่อแม่ เอาลูกบ่าวมีแต่สบาย เราไม่ว่านึ่งหรือไตเราเรื่องลูกใจ ตั้งสิ่ง ตอนไป หลัง นี่เธอสองคนแล้วเดินชน ด้วยมีตันระวังรอยจังให้อภัย ลูกนึ่งเข้าใจดี แม่จะไปสู่ขอหนึ่งฤทัยให้